หลายคนบ่นบอกไม่มีเวลาแล้วจะเอาเวลาที่ไหนล่ะครับ ไปสร้างธุรกิจ ไปสร้างความโชคดีจะเอาเวลาที่ไหนนะครับ ผมอยากจะบอกว่าทุกท่านครับ ถ้าเราเนี่ยไม่มีเวลานะครับคำตอบมันคือเราก็ต้องทำธุรกิจครับ ธุรกิจเนี่ยจะทำให้เรามีเวลา เอาหลายคนเถียงอีกแล้วมันจะยังไงล่ะทำยังไงธุรกิจก็ไม่มีเวลาไปทำธุรกิจ แล้วจะเอาเวลาไหนไปสร้างธุรกิจใช่ไหมครับ ก็อยากจะบอกทุกท่านว่า เราก็ต้องบริหารเวลาครับ ทุกท่านลองทบทวนว่า วันหนึ่งเราใช้เวลากับเรื่องอะไรครับ ตื่นเช้ามาเราหยิบโทรศัพท์มาทำอะไร มาดูอะไร มาคิดอะไร เราฟังเรื่องอะไรนะครับ ถ้าเราฟังแนวคิดของคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ย คนสำเร็จในโลกนี้ทั้งหมดล้วนบริหารจัดการเวลาของตัวเองได้ครับ เวลามีเท่ากัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ไหม แต่คนประสบความสำเร็จเขาจัดการมันได้ เลือกทำธุรกิจที่มีพลังทวีคูณครับ เลือกทำธุรกิจที่ใช้เวลาสั้นๆ สร้างธุรกิจได้ ให้เติบโตได้ กลายเป็นคนที่มีเวลาเหลือเฟือได้นั่นเอง ทุกคนครับ ยิ่งสำเร็จธุรกิจยิ่งเติบโต รายได้มากขึ้นเท่าไหร่ เวลายิ่งมีมากขึ้นเท่านั้นนะครับ มันจะเป็นธุรกิจที่แตกต่างกับธุรกิจทั่วๆไปนะครับมันธุรกิจที่ผมกำลังทำกันอยู่กับพี่น้องเราหลายคนที่กำลังร่วมทำกันอยู่ครับ เป็นธุรกิจที่ยิ่งสำเร็จยิ่งเติบโต เวลายิ่งมีมากขึ้นนะครับ ความสุขมีมากขึ้นนะครับได้ได้มีโอกาสแบ่งปันช่วยเหลือผู้อื่นด้วยนะครับ ในธุรกิจนี้ครับ ก็ฝากทุกท่านลองเปิดใจครับ ท่านต้องลองเปิดใจ แล้วท่านจะเห็นโอกาสคำว่าไม่มีเวลาจะหมดไปจากทุกท่านแน่นอน เป็นกำลังใจทุกคนนะครับ